สวัสดีพี่น้อง ยายหญิงพาเด็กๆมาสำรวจป่าเห็ด ทางอันริงวูดพาร์คด้วยค่ะเมื่อนี้ เธอลงน้ำยัง โอ้มันสิบ่เหลือดอกพุ่น <laughs> มันบอกแม่พร้อม เอาไปไปลงดู เอาลงให้แม่เบิ่งดู เออ พี่น้องเอ้ย มีแต่ขี้ตม ไป โดดโลด โดดเลย มีแต่ขี้โคลน ไปเถอะ ไปเถอะ เอาเอาเอามุดเลย ไปมุดเลย มุดเลย เอามุด มุด เสียงดังบ่พี่น้อง เสียงดังคักคุณ มาป่าทั้งอันป่าริงป่าริงวูดค่ะเมื่อนี้บ่ได้ทันบ่ได้ไปทางป่าเอวอน แล้วเดี๋ยวจักหน่อยก็สิพาน้องๆไปอาบน้ำ <laughs> อยู่อยู่หม้องแม่น้ำเอวอนพุ่นล่ะค่ะ เพราะว่าพากันโตนน้ำจั่งซี้พี่น้อง หรือสิไปอาบน้ำให้เขา บรรยากาศก็ดีดีเนาะค่ะเนาะ นี่ เบิ่งค่ะป่าเขียวขจีแล้ว อีกจักหน่อยก็สิได้เก็บเห็ดแล้วค่ะ อีกจักเดือนหนึ่งจั่งอีได้มีเห็ดแล้วแถวบ้านยายอิงช่วงนี้ มาสำรวจก่อนค่ะว่าสิมีเห็ดบ่ว่าสิเป็นเห็ดไอ้อิหยังอะเห็ดสีเหลืองๆนะคะ เบิ่งสภาพป่าพี่น้องแล้งแล้งมันสิออกให้บ่เห็ดนี่ แต่ว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะ ฝนอีตกอย่างแฮงว่าซั่นคันฝนตกลงมาอย่างแฮงก็สิได้เห็นเห็ดขึ้นละค่ะ แต่ว่าถ้าช่วงนี้ถ้าบ่ฝนบ่ตกนี่บ่มีดอกเด้อเห็ดข่อย ปีนี้ต้องรอให้ฝนตกก่อนนะคะมันแล้งคักพุ่นดอกไม้ดอกสนน้อยพี่น้องงามงามโอ้ยมากิ่งให้แม่เบิ่งมันหนวกหูเด้ลูก มันหนวกหู มันหนวกหูแท้ๆไป ช่วงบริเวณนี้สิเป็นเห็ดผึ้งเหลืองเด้พี่น้อง แต่เขายังบ่ออก เนี่ย เขียวๆเนี่ยทางนี้เขียวอยู่ป่ายังเขียวอยู่ค่ะทั้งเนี่ย แต่ว่าเห็ดยังบ่ออก เป็นเห็ดผึ้งเหลือง อันแกงเอามาก้อยกินแซ่บเห็ดผึ้งเหลืองน่ะกรอบๆเลยพี่น้อง ลวกแล้วนะบ่มีขม กลุ่มป่าต้นสนนี่สิเป็นเห็ดเผิ้งเกาลัดเด้อจ้ะ แต่ว่ายังบ่ออกเด้อที่อิงแลนด์เนี่ย เห็ดยังไม่ออกจ้า มาสำรวจซื่อๆ พาเบิ่งป่าสนพี่น้อง ป่าบักใหญ่เป็นป่าสาธารณะเด้อค่ะเด้อ อยู่ข้างบ้านยาย ย่างมาบ่เกินสิบนาที ก็สิมีป่าใหญ่ๆ บ้านยายมีป่าอยู่สองฝั่งเด้อค่ะ ป่าฝั่งริงวูดนี่ นี่ป่าใหญ่มาก แล้วก็ป่าฮีทแลนด์คือป่าอันเอวอนฮีท อันนั้นเขาสิตัดต้นไม้ออก แต่อันนี้บ่ตัดนะคะ สิเป็นต้นสนสร้างล่างอยู่จั่งซี้ล่ะ งามงามพี่น้อง ร่มรื่น เด็กๆก็มีความสุข มีความสุขได้มาแล่น ได้ออกมาแล่น <laughs> นี่จ้ะ ยังบ่ถึงหม่องที่เป็นเห็ดอันนั่นเด้อ เห็ดเหลืองๆอะ เห็ดอิหยังก็เห็ดมันปู คุณพี่น้องป่ากว้างใหญ่ไพศาล ป่าสน ระหว่างเดินทางพี่น้อง เขาก็สิมีการแสดงอาร์ตหรือภาพภาพถ่ายเนาะ อยู่กลางป่าเนี่ยค่ะ มีทุกปีทุกปี พี่อิงก็มามักเบิ่งนะคะ การถ่ายภาพของเขาเนี่ย แล้วเขาก็มาโชว์ว่าผู้นั้นถ่ายผู้นี้ถ่าย แต่พี่อิงสิบ่ไปอยู่ใกล้ๆเด้อ เพราะว่าถ้าเราไปเห็นไอ้ภาพของเขาชัดๆไอ้นั่นแล้ว มันสิเป็นการเหมือนกับว่าเราน่ะ อู้ภาพนี้สวยๆพี่น้อง สวยทุกภาพเลยค่ะ สวยทุกภาพเลยจังซี้ นี่พี่น้องนะ เนี่ย สวยทุกภาพเลยค่ะ เป็นการถ่ายภาพเนี่ย ยายอิงมักมักงานศิลปะเนาะ ให้พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งด้วยค่ะเด้อ เขาจัดไว้อยู่ในสวนนี่ เขาจัดทุกปีนะคะเนี่ยหม่องเนี่ย ทุกปีเลยในช่วงเดือนเนี่ยค่ะ นี่ เห็นบ่ เนี่ยพี่น้อง ก่อนที่จะไปถึงป่าเห็ดยายอิงอีกป่าหนึ่งเด้อย่างมาไกลเติบเด้ค่ะ มาฮอดป่าเห็ดอันมันปูแล้วพี่น้อง บ่เห็นจักดอก ไม่มีจักดอกเลย ปีนี้ ปีที่แล้วได้เก็บแล้วเด้ค่ะ อยู่ตรงนี้นะ ปีนี้บ่ได้เก็บเลยจ้า ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวรอให้เขาออกฝนตกแห้งๆแล้วเขาออกเราจังจะได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะป่าเห็ด นี่มันเป็นหญ้าจังซี่เด้อค่ะเด้อนี่ พูนละ เนี่ย แต่ว่าบ่หลายค่ะ มันนี่มีปะปายแค่นั้นเอง อยู่แถวนี้แหละค่ะพี่น้องนี่ นี่พายางเบิง พะยางเบิ่งพี่น้องอยู่เลาะถนนเด้ ค่ะบ่ออกปีนี้ ยังไม่ออกนะจ๊ะ อ้าวบ่เป็นหยังค่ะบ่ทันออกก็บ่เป็นหยัง เอาไว้ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันมีฝนแล้วเนาะ เอา เดี๋ยวเฮา เอายายก็สิจบคลิปไว้แค่นี้แหละเด้อค่ะ เพราะว่าน้องก็บ่ทันเห็นน้องไปส่องเบิ่งให้แล้ว บ่มี ว่าซั่นว่า แถวเนี้ยค่ะ มันสิเป็น เห็ดเหลือง นี่น้องก็ไปเบิ่งแล้วพุ่นน้องก็ไปหาดมเบิ่งละเพิ่นหาดมเบิ่งให้แม่ได้นี่ หาดมเห็ดได้พี่น้องบ่มี เพราะว่าเขารู้ว่าเห็ดอันใดมันเขามากับยายเนาะ เขามากับยายแล้วเขาอีรู้ว่าเห็ดอันใดมันกินได้ อันนี้เขาก็สิฮ้องเลยถ้าเขาเห็นนะ แต่นี่บ่มีละค่ะบ่มีเห็ด มีไหมลูก บ่มีอ่ะกินหญ้าซะบัดนี้ เห็ดก็บ่มี โอ้ยกลับบ้านจันดัวเฮาอ่ะ บ่มีดอก มัน เป็นช่วงแล้งๆกั้นๆพี่น้อง เนี่ย บ่ทันได้ออกค่ะนี่ นี่ล่ะเดินนี่ล่ะ เดินนี่ล่ะสิเป็นเห็ดเหลืองเห็ดมันปู แต่ไม่ออก ทิกซิเบลบอกเราว่าบ่มีว่าซั่น เอาละพี่น้องค่ะยายอิงก็สิจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะพามาเที่ยวป่าซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นว่าเฮามาเที่ยวป่านำกันทางฝั่งริงวูดเด้อค่ะเด้อ ป่าเห็ดทางริงวูดเดี๋ยวคันมีแล้วยายอิงก็สิเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งอะล่ะค่ะเอา คลิปนี้ยายอิงก็สิขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า